วันนี้เราเก็บเห็ดที่สนามหญ้าเลยจ้ะ เก็บเห็ดอยู่สนามหญ้า เห็ดบ่ค่อยใหญ่จ้ะ ย้านเขามาตัดหญ้า ก็เลยต้องฟ้าวไปเอาจ้ะ เนาะ เสียงหายก็บ่ต้องนั่นกันเด้อจ้ะ คันบ่มีเสียง เพราะว่าข้อยตัดถิ่มจ้ะ เสียงมันบ่ดี รถมันแล่นหลายจ้ะ เก็บอยู่นำชุมชนน่ะจ้ะ สนามหญ้า รถมันแล่นหลาย
เห็ดอันดำคำจ้ะ เนาะ จะแม่นคนก็แม่นดำคำ <laughs> ข้อยขี้คร้านย่างไปเอามีด ข้อยดึงออกมาจั่งซี้ โอ้ย ดอกน้อย แล้วก็ไปเลยจ้ะ จุ่มนี่ นี่กอนี่ อันนี้กอเก่าที่ข้อยพ้อ กออยู่ใกล้ๆ กันนะคะ นี่จ้า แล้วก็มาทางนี้ โอ้ย จะแม่นรถเขาสิออกบ่เนาะน่ะ เดี๋ยวสิไปเอารถก่อน นี่จ้ะ โอ้ย ตัดอย่างเดียวเลย หญ้ามอสเยอะ ดินด้วย เจ๊ สองอัน สองดอก จ้ะ โอ้ย งามงามนะคะ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดมันเกิดอยู่นำผา เนี่ย <laughs> มันเกิดอยู่ใต้ผาที่เขาปิดไว้ บ่ให้หญ้ามันขึ้นนะจ้ะ ดันมาเกิดอยู่ใต้นี่เนาะ เบิ่งจ้ะ มันนอนเกิด <laughs> นอนเกิด นอนเกิด บ่ได้ยืนเกิดคือเขาเด้ นอนเกิด <laughs> นอนมาจ้า นอนมา เนาะ มีอีกดอกหนึ่ง สอง นี่นะ อันนี้จำเป็นต้องตัด เนี่ย ดูสิ ไหน โอ้ย ผู้ใดมาเหยียบ แตกหมดเลยจ้ะ เหยียบเห็ดจนว่าแตก เหยียบเห็ดจนว่าแตกเป็นซีกเลยจ้ะ เออเนาะ คักแท้ สิเก็บไว้มันใหญ่ ไปโต ไปโต นี่จ้า นี่นะคะ เห็นบ่นี่ นี่ นี่ค่ะ บ่มีจักดอกดอก เนี่ยค่ะ ขยับมาทางนี้หน่อย นี่ นี่ ตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้เนี่ย เนี่ย โอ้ย ไม่อยากเอาเลยนี่ โอ้ย นี่ เป็น เดี๋ยวจะเอาดอกใหญ่ เดี๋ยวจะเอาดอกน้อยเอาไว้ ว่าหญ้า เขาจะตัดหญ้าไหมนี่ เนาะ เดี๋ยวจะเอาแต่ดอกใหญ่เนี่ยจ้ะ เอาดอกน้อยเก็บไว้ ดอก ไม่ค่อยสวยเลย เอา ดอกใหญ่ดอกบานก็เถอะเลย เสียดายเห็ดคักจ้ะ เห็นไหม เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ค่ะ โอ้ย นี่ ดินมันหลาย ดินหลายคัก นี่จ้ะ โอ้ย แล้วก็ นี่ เฒ่า จ้ะ ตัดมา เอาไปก็บ่ได้กินแล้ววะ โอ้ย เห็ดมันเฒ่าถิ่มเบิดแล้วพี่น้อง เบิ่งจ้ะ มีถุงมืออีกอันนึงใส่ ดอกบานถิ่มเบิด มาบ่ทัน ให้หมู่มาเอาก็บ่มาเอาจักเทื่อจ้ะ เห็นบ่นี่ มันบานเบิดแล้ว มีดกะดอกน้อยคัก โอ้ย เนี่ยจ้ะ เบิ่งดอกนี่ จั่งแม่นบ่งาม โอ้ย นี่บานกระเทอเลย เบิ่งจ้ะ เบิ่งดอกนี่ ไม่สวยเลย เบิ่งนี่จ้ะ ใหญ่ล่ะ เห็ดเปื่อยเบิด ไม่มีความงามเลยเห็ด ดูสินี่ เบิ่งว่า นี่ ทั้งเปื่อย โดนฝน แต่ก็ยังพอได้อยู่นะเนี่ย มันก็ไม่ถึงกับไอ้นี่ย่ำแย่ที่ไหนเนาะ โอ้ย มีดฉันหายแล้ว เห็ดบาน เนี่ย โดนฝนได้หลายกะบานคัก อันนี้ละ โอ้ย หลุดมาลุยๆ เลย คือสิหลุด มันเปื่อย ฝนตกซุมื้อ เห็ดเปื่อยเบิดเลยจ้ะ ใส่ละมีดดอกกันน้อยๆ หนึ่ง ข่อยได้มาแต่หม่องเฮ็ดงานข่อย อันคนเฮ็ดเสีย ข่อยเลยเอาเก็บเห็ด มีดใหญ่ข่อยเอาเห็ดไปให้หมู่ แล้วก็ให้มีดเขาไปนำ <laughs> <laughs> ซัวคัก จั่งแม่นซัวเนาะ เอาเห็ดไปให้เขาแล้วก็แถมมีดเขาไปด้วยเนาะ ยายปูบ้า คือหลาย อายุอาญะนี่ นี่นะ มีแต่หญ้า ไปเก็บดอกตูม เอาดอกตูมตรงนั้น เห็นไหมคะ ทำไมมันหน้าตามันแปลกๆ ไหมเนี่ย นี่ ดูสิ <laughs> แปลกๆ เนาะ นี่จ้ะ ดอกตุ่มๆ ก็หันมาตรงนี้ด้วย นี่ ตุ่มๆ นี่ นี่จ้ะ ดอกมัน ใหญ่ โอ้ย ฝนตกเห็ดเน่าเสียเบิด เนี่ย นี่ เสียดาย เห็ดขี้ลายคักจ้ะพี่น้อง เบิ่งทางนี่ นี่ เนี่ย จุ่มนี่ นี่จ้ะ โอ้ย จ้ะ ดูกอนี่ เนี่ย มีดก็เล็กเกิน บ่ถนัด เออ เนาะ ว่า โอ้ยเนาะ จะมายังไง มาสิเลอ มาทางนี้ เห็นเห็ดบ่นี่พี่น้อง เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่เห็ดนี่ เนี่ย เห็นจักหน่อยนี่ เห็นบ่ค่อยชัดบ่ เดี๋ยวก็สิตั้งให้ ขอโทษ ตั้งมาทางนี้ เออ เนี่ย ดอกตุ่มๆ ดอกใหญ่ๆ จ้ะ บ่แม่นตุ่มๆ ดอกเสียแล้ว โอ้ย เบิ่งนี่ นี่ เอาไปบ่ได้ ก็อันนี้ก็สิเอาไปอยู่ เบิ่งพี่น้อง นี่จ้ะ บานไม่สวยเลย มีดก็ โอ้ เคยใช้แต่มีดเล่มใหญ่ๆ มันก็นี่ ดิฉันเป็นคนสุรินทร์ พูดเขมรเด้อ ถ้าสำเนียงทองแดงไม่ถูกใจใครก็อย่าว่ากันเด้อ พูดจาสิเสียงห้วนๆ จ้า ฟังบ่น่าฟัง คือบางคนก็ว่าให้จ้า แต่ว่าอันจริงใจนะจ้า เนาะ สำเนียงมันก็ไม่น่าฟังเนาะ สำเนียงก็เหมือนปักษ์ใต้ สำเนียงก็จะทองแดงหน่อยนะคะ รอเรือควบกล้ำมาชัดแจ๋วมากเลย ขะแมรนะ ขะแมรนะ ขะแมรยายเสรนนะ แม่เสรน โอ้ยเนาะ
เห็ดไม่สวยเลย สีออกแหล่ๆ นำ อันขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ย บ่สำบายจ้ะ เสียงบ่ดี นี่ว่าสิเปิดเพลงให้ฟังเนาะ เออ เนาะ เห็ดขึ้นราเต็มเลย ยังไงก็ ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ไม่ต้องว่ากันเนาะจ้ะ
สวย
เอื้อมไม่ถึงแก้วน้ำ มาเอื้อมแก้วน้ำให้หน่อยป้าท่า
โอ้ย กอนี้สวย สวยอย่างสวยเลย เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ย นี่มาเป็นกอแพ โอเค โอเค ไคแน่อยู่เด้อ พอได้ พอได้ เนาะ อันนี้ได้อยู่ แซ่บ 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 อยากหมกเด้ หมกใส่หน่อไม้พี่น้อง โอ้ย แซ่บ หมกเห็ดอันนี้ใส่หน่อไม้ เห็ดป่นเอาไปปิ้งแล้วไปป่นก็แซ่บจ้ะ เห็ดไก่ทอด เห็ดดำ ขอโทษหลายเด้อ เก็บไวจักหน่อยนั่นน่ะ ข้อยก็เก็บตามประสาข้อย กล้องนี่ข้อยก็ถืออันหนีบขาไว้เจ้าของ วาง อันนี้มีผู้ถือเหรอ จำบ่ได้ <laughs> เก็บเห็ด เฮ็ดงานหลายจนบ่มีเวลาลงคลิปจ้ะ คันคลิปใดอันที่ข้อยลงแล้วมันซ้ำกัน อย่าว่ากันเด้อ ขอโทษนะคะ ถ้าคลิปลงแล้วมันซ้ำอีก เพราะว่าไม่แน่ใจ ได้จดเอาไว้แล้วทีนี้ดันลืม เอาใบที่จดไว้ที่โหลดคลิปอะมันหายไป คงไม่ว่าอะไรกันเนาะ ก็ให้อภัยกันเนอะ นิดๆหน่อยๆก็ให้อภัยกันเด้อจ้ะ แล้วก็จะขอบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ป้าปูนี่เป็นคนสุรินทร์จ้า เป็นคนสุรินทร์ บ่กินสุราก็เป็นมาสุรินทร์ ใครว่าจั่งใดก็แล้วแต่ แล้วแต่คนจะคิดเนาะ อันนี้ก็สำเนียงป้าเนี่ย สำเนียงก็จะทองแดงเนาะ สำเนียงก็จะพูด เวลาพูดไทยก็จะห้วนๆ จะฟังตัวเองก็ยังรู้ว่าตัวเองทองแดง នៅសុរិន្ទ និយាយចំណាក និយាយខ្មែរ ធ្លាក់ និយាយសៀមធ្លាក់ខ្មែរ พูดไทยตกเขมร สำเนียงมันก็เลยไม่น่าฟัง สำเนียงก็จะทองแดง เราเป็นตัวของเราเองเนาะ
ป๊าด
จะไปเปลี่ยนเพื่อคนอื่นก็ไม่ได้ เมื่อเราเกิดมาเป็นคนสุรินทร์ พูดเขมร สำเนียงก็จะเป็นแบบนี้เนาะ คงไม่ว่ากันนะพี่น้องเด้อเนาะ อย่าว่ากันเด้อเนาะ สำเนียงก็เป็นแค่ภาษา
ค่ำเลยจ้า สิทุ่มหนึ่งแล้ว
หนึ่งเท่านั้นน่ะ เกิดมาก็ไม่ได้พูดไทยเนาะ พูดเขมรตั้งแต่เกิด
เก็บเห็ดบ่ทันแล้ว
พูดเขมรก็พูดไทยเนาะจ้ะ
มาสวย
ให้อภัยกันเด้อจ้ะ
โอ้ย ลม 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 เห็ดโดนฝนแล้วก็มันก็สวยอะจ้าเนาะ จ้าจ้าเดี๋ยวขออันนี้ก่อนเด้อ เอาหมองนี้ก่อน ก่อนนะคะ โอ้โหเนาะ